สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าบัวกกอกเช้านี้นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ป้าบัวก็ได้พาลูกชายนะคะ มาที่โรงเรียนบ้านละเริงนะคะ มาฉีดวัคซีนเนาะนะคะ นี่ก็คือโรงเรียนบ้านละเริงนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนบ้านหนองไม้สักที่ลูกชายเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนบ้านละเริงนะคะ โรงเรียนเยอะนะคะ มีถึงม.3 นะคะอ๋อม.6 นะคะ โรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนที่ป้าเคยเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ ตอนป้าเรียนป.1ป้าเรียนอยู่ที่นี่นะคะ อาคารหนึ่งตรงนู้นนะคะ มองเห็นนู่นนะคะ อากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่สนามโรงเรียนนะคะ ไม่กว้างเท่าโรงเรียนบ้านหนองไม้สักนะคะ โรงเรียนบ้านหนองไม้สักนะคะ ที่ลูกชายเรียนอยู่ สนามจะกว้างมากนะคะ โตมากนะคะ เพราะเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เวลาจะมีการจัดงานเนาะก็จะมีคนมาจัดงานที่โรงเรียนบ้านหนองไม้สักนะคะ เป็นส่วนมากเนาะนะคะ ที่โรงเรียนบ้านละเริงนี่พื้นที่แคบนะคะ สนามไม่กว้างนะคะ มองดูก็รู้แล้วเนาะนะคะ สนามไม่กว้างเท่าไหร่นะนะคะโรงเรียนบ้านหนองไม้สักจะสนามกว้างมากๆนะคะ นี่ก็คือศูนย์เด็กนะคะเป็นศูนย์เด็กเนาะนะคะ ที่โรงเรียนเนาะนะคะ ก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ มีต้นหมากด้วย นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ โรงเรียนบ้านหนองไม้สักโรงเรียนบ้านละเริงนะคะ โรงเรียนบ้านละเริงเนาะนะคะ ป้าเคยเรียนอยู่ตรงนี้นะคะป้าเคยเรียนอยู่ตรงนี้ ต้นหมากนะคะหมากค้อนนะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะหมากคอน สวยนะคะหมากคอน ต้นหมากคอนนะคะเขาเรียกว่าหมากคอนเนาะสวยนะคะ เวลามันสุกแล้วจะเป็นสีแดงนะคะ ลูกเป็นสีแดง สีแดงแดงโอ้ลูกสวย กินได้นะคะ ไปกินหมากได้ เรียกว่าหมากพรนี่นะลูกหมากนะคะ เป็นหมากนะคะ ต้นหมาก ที่ใช้กินหมากนะคะ นี่น่าจะเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะนะคะ ไม่สูงนะคะ มาดูลูกหมากกันนะคะ หมากที่ใช้กินหมากนะคะ กินหมาก กินหมากกินพลูเนาะนะคะ ก็ใช้หมากตัวนี้แหละค่ะไปกิน ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ก็โลนึงก็เป็นร้อยนะคะ ถ้าหมากแห้งเนาะโลละ100นะคะ หมากสดก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะนะคะหมากมาดูลูกหมากกันนะคะ ลูกหมากสวยๆผู้เฒ่าผู้แก่นิยมชอบเอาไปกินหมากนะคะ ก็คือหมากตัวนี้นี่คือต้นมันใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะมีหมวกด้วย หมากอ่อนนะคะ คนแก่จะชอบเอาไปกินหมากเนาะนะคะ หมาก เป็นหมาก วันนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องหมากแล้วนะคะ หมากนี่ใช้กินหมากกินพลูเนาะ เวลามีการมีงานก็จีบหมากจีบพลูนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ละค่ะ พลูหมากนี่นะคะ หมากของแท้เลยนะคะ ก็ได้มาถ่ายทำที่หน้าโรงเรียนอนุบาลเนาะนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องป้าบัวกกอกเนาะนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องหมากไปแล้วเนาะนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ